สวัสดีครับ FC ครับ อยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าเลย FC บ่าวหมูคือเก่า กับพญาท่านครับ ตอนนี้พญาท่านเอามองลงไปล้อมปลาตองกราย FC ได้แต้มแล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นมา FC นี่ครับน้ำมื้อที่มาเอาปลาตองกรายได้ห้าโตครับนี่ โอ้ ลดลงคักอีหลี FC เห็นบ่ กันฮอยน้ำครับ พุ้นครับ อยู่สูงพุ้น นี่ครับ โอ้ย ลงมาพี้ครับ ตอนนี้แทบบ่ได้นั่งจะร่อน FC ย่างเลยครับ น้ำเคียงเอิกเคียงคอครับ เอามองลงไปล้อมปุ๊บมันก็บ่พอคาว FC ก็ส้นก็ตำโลด พญาท่านเพิ่นหาแต่ของใหญ่ มื้อวานเจ็ดโตครับ 16 กิโล ก็แล้วตอนนี้กำลังปลดปลาอยู่ FC เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นเอาขึ้นมาครับ เอาครับ FC ครับ พญาท่านเพิ่นปลดปลาออกจากมองเรียบร้อยแล้วครับ กำลังลอยขึ้นมาครับ มาเบิ่งไซส์ปลาว่าจะน้ำหนักอยู่ขนาดใดครับ พญาท่านว่า 2 โลกว่าครับ FC ครับ เพิ่นลงไปบ่ทันได้ฮอดครึ่งชั่วโมงเด้ FC ปลาตัวนี้ครับ รายแรกแหกหมานนะครับ ยกเทิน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 มาอยู่นั่น FC เอ้ย บ่าวหมูกับหว่านแห ลงตีนแหมักไว้แล้วครับ จักปลาโดจักปลาค่อใหญ่บ่อน FC ขึ้นงามอยู่ อึบโลด นี่ล่ะบ่อนวางต่อหน้าพอขึ้นมาพี้ ตัวใหญ่ๆ ขึ้นมาพี้ประมาณอีก 4 เมตร ใหญ่เลย
มันอยู่หั่นแล้วมันอยู่นี่
ขึ้นใหญ่ขึ้นแฮง ปลาตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งไซส์ปลานำกัน FC ครับ ใส่ถุงปุ๋ย เดี๋ยวถุงปุ๋ยให้ใหญ่ท่านก่อน
ยางลงมาบ้านเลยแห คันมันบ่อนน้ำมัน
มันตื้นบ่
นี่ซ้ำนี่ก็ว่านแตกขึ้น
เออ ได้อยู่ มันบ่อนหลายตัวอยู่วาง
แหมันเขิน แลบออก ถ้าวางนี่มันอยากเลิกแน่นี่ มันลมต้องเหมือนมันแก่นนี่น่ะ
บ่ลงไปดอก มันบ่อนใกล้ฝั่งอยู่ บ่ให้ขึ้นงามงาม
ปลาค่อสิ
จะปลาค่อจะปลาโด แต่ว่าขึ้นงามแฮง อึบเลย น้ำไหลบึนดอก ปลาโดก็บ่ใหญ่แฮงดอก
มีเสือกบ่ มีเสือก
คันปลาค่อผมก็ว่ามันโลพุ้นแหล้ว โลกว่าพุ้นแหล้ว
เสือกมองเก่าเขาบ่นำมัน
นั่นแหละ มีแต่เสือกเขียวอยู่กับไอ้
โอ้ นั่นน่ะ
ธงนั่นน่ะ
เอา กูจะเอาตัวนั้นล่ะ ตัวกูเฮ็ดไว้มื้อนั้น
นี่ FC เบิ่งใกล้ๆครับ บัดตอนนี้มาแล้ว นี่ 2 กว่า FC อู้ย อ่อนซ้อนดิ
อ่ะ น้ำมันบก
เดี๋ยว จักลูบกันพอ จับดีๆ จักลูบแม่
เอา น้ำบกมันก็เลย คือว่าละ คนมักล่าของใหญ่ ของน้อยๆพ่อใหญ่ท่านบ่ค่อยมักปานใดเด้
เอ้ย ใหญ่ไม่เอาโอ้เล็กไม่ชอบว่าสันว่าเนี่ยท่านว่า FC เอ้ย
เล็กๆไม่ เล็กๆไม่ใหญ่ๆพ่อใหญ่มัก
จัด เอ้ย คักคักไล่แหลกแหกหมานมาแล้ว FC เดี๋ยวคันพญาท่านได้อีกจังไดบ่หมูก็สิถ่ายให้เบิ่งเป็นช็อตๆไปเนาะ FC เนาะเดี๋ยวติดตามกันต่อครับผม เอาครับ FC ครับมาฮอดเฮียนฮอดซ่านแล้วมาเบิ่งผลงานของพญาท่านคือเก่า FC ผมก็ว่าแหพญาท่านเรากะ อันนี้ล้อมมองเนาะบ่าวหมูเลยบ่ได้ถ่ายช่วงเพิ่นเอาขึ้นมาแน่ได้เห็นตัวเดียวนั่นล่ะนี่ผลงานเพิ่นคือเก่านั่นละ เอ้ย จะเป็นคัก คักหลายจนสาวหน่อยครับมีไงจ่องจมนะครับ ว่าให้หาปลาแนวอื่นว่าสั่น บ่ไหวแล้วว่าสั่น เฮ็ดยากซะเหลือเกินว่าสั่นว่า
มันบ่มีคนเอาไปขาย
มันบ่แม่นบ่มีไปขายบ่มีคนสิซื้อเนาะ
เราขายบ่เป็น
จะไปขายไส อ้าย FC เบิ่งครับนี่ซุ่มโตใหญ่ๆเลยครับนี่ ก็สิอยู่ประมาณ2โลกว่าครับปลาตัวนี้
เป็นตัวเดียวใส่โอ่งเอา ผู้นั้นตายบ่ล่ะ
ว่างก่อนแม่ว่างก่อน เอานี่ FC เบิ่งตัวแรกนี่
แล้วเด้อศูนย์ แก้ไว้
สุดยอดครับ อ่ะ
ล้างดีๆพอ
บ่ท่านนี่มีมองไอ้กระจายสินค้า FC อัดน้ำแข็งคือเก่าเหรอครับ นี่ตัวแรกนี่ที่ว่าหมูไทย FC เบิ่งครับนี่ ตัวแรกพอดีว่าหมูบ่ท่านได้ไปบ้านแท้เลยได้ถ่ายให้ FC ได้เบิ่งตอนในท่านเพิ่นเอาขึ้นมาเนาะ ปลาตัวนี้ ตัวนี้สิตรงก็ตัวบังหันครับใหญ่ก็ตัวบังหัน ตัวนี้ก็2โลอัพคือกันขนาด2โลไปปลายครับปลาตัวนี้ นี่ครับ2โลไปปลายปลาตัวนี้ ใหญ่ อัดแข็ง แข็งไว้ FC ซุ่มนี่ซุ่มตัวละโลแล้วครับนี่ ยังไรกันนะจะโลน้อยๆตัวแต่ก็โลพอดี เนี่ยเขาเป็นปลาตัวไปแปะเนาะ FC เนาะนี่ ซุ่มตัวหน่อยเขาครับ ว่าสิบ่ได้ก็หาตัวคนนี้ FC เอ้ยเนี่ยท่าน หายังก็คือเดี๋ยวพอเถา นี่ก็ได้เพื่อนแต่มัน แต่ว่าคนเฮ็ดนี่บอกว่าสต็อปครับ ให้หาปลาช่อนซ่าว่าซั่น <laughs> อ่ะ อัดไปก่อน FC ราคามีลูกค้าครับ บ่มีก็สิได้เฮ็ดไว้อยู่ไว้กิน เฮ้ยเนาะแต่มันหลาย อีกของมันอยู่ในบูนี่สิเอ้ยปลา ในถังนี่ผลงานใหญ่ท่านครับนี่ถังนี่ แต่ว่าอันนี้นี่ ผลงานสาวหน่อยก็มีให้จอง
เนื้อล้วนๆเนี่ยนั่น เอาเนื้อมาให้เพิ่นเบิ่งอะ
นี่ครับเนื้อ
เนื้อปลากายล้วนๆ
บ่มีหยังผสม FC เนื้อล้วนๆสาวหน่อยเฮ็ดไว้ ผัดกะเพรา เด้งอีหลีเด้ FC บ่ได้เว้าเล่นเด้ครับ เนื้อปลาเด้งแห้ง เด้กะเพรา ฮะปิดฝา อันนี้ผลงาน ใหญ่ท่านด้วยกันนี่คิดเบิ่ง FC ว่าม่อง14ครับอันนี้รอดเด้ครับนี่ อันนี้รอดแต่ว่ามันยัง ทันหัดจักน้อยนะเนี่ยท่านเราดึงมาได้ครับ เป็นปลาแม่นกเขาพิษกระบูน FC ปลาหมูนี่ ปลาพิษกระบูน นี่ปลาเก่งไง นี่ผลงานบาวหมูนี่
โอ้
สองตัวครับ เออนี่ นี่นี่นี่บ่แม่นสองตัวนี่นี่นี่น้ำนี่น้ำนี่น้ำ
สงสารแต่แม่ปลาบูนี่
นี่น้ำ
<laughs>
ปลาบูครับเอาขังไปกับหมูเขา
เออ
เอา โอเค FC ครับผู้ใดเบิ่งแล้วถึกอกถึกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานคือเก่าเลย FC ปลาบูสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมลาไปกับบักบูครับ